จากเห็ดลินจือชวงโฮแหล่งกำเนเห็ดลินจือคุณภาพแบบครบวงจรท่ามกลางผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเห็ดลินจือมากมายในท้องตลาดผู้นำตัวจริงเท่านั้นที่จะยืนหยัดอยู่ได้กลุ่มบริษัทชงโฮที่ก่อตั้งมานานกว่า30ปีที่ไม่เคยหยุดยั้ยงการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่องเราทำได้อย่างไรมาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันค่ะชงโฮ องค์กรแห่งแรกและแห่งเดียวที่ลงทุนสร้างอาณาจักรเห็ดลินจือแบบครบวงจรมีสถาบันวิจัยและพัฒนาด้านเห็ดลินจือที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดลินจือร้อมกับการลงทุนอย่างมหาศาลในด้านเครื่องมือและเทคโนโลยีในการวิจัยที่ทันสมัยจนทําให้เราพัฒนาสายพันธุ์เห็ดลินจือคุณภาพมากกว่า60สายพันธุ์เพื่อรองรับการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เห็ดลินจือที่มีสารออกฤทธิ์ในปริมาณสูง สามารถนำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพเฉพาะด้านได้เรามีส่วนเทคโนโลยีชีวภาพสมุนไพรเห็ดหลินจือซึ่งเป็นฟาร์มเพาะปลูกเห็ดหลินจือระบบปิดที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์แห่งแรกของโลกภายนอกและภายในโรงเรือนประกอบไปด้วยเครื่องมืออันทันสมัยที่ช่วยควบคุมสภาวะการเพาะปลูกให้เหมาะสมต่อก,การเจริญเติบโตของเห็ดหลินจือแต่ละสายพันธุ์เพื่อให้ได้วัตถุดิบดอกเห็ดหลินจือที่มีคุณภาพ ในปริมาณเพียงพอตลอดทั้งปีซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของผลิตภัณฑ์สารสก,กัดเห็ดหลินจือที่มีคุณภาพยงเคียนผู้นำด้านการผลิตผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือโรงงานสก,กัดสาร,รออกฤทธิ์ในเห็ดหลินจือของกลุ่มบริษัทชงโฮที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลเรามีกระบวนการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ควบคุมด้วยระบบคอ,บพอมพิวเตอร์อย่างเทคนิคสก,กัดแบบ2ขั้นตอนเพื่อให้ได้สารออกฤทธิ์ในเห็ดหลินจือที่ครบถ้วน และการทำแห้งด้วยวิธีฟรีดรยจนได้สารสกัดเห็ดลินจือที่มีความเข้มข้นและคงประสิทธิภาพของสารออกฤทธิ์ไว้ได้ตลอดอายุผลิตภัณฑ์นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของสิทธิบัตรกระบวนการผลิตอีกหลายใบยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล โรงงนานหยงเคียนยังได้รับการรับรองมาตราฐานการผลิตอาหารปลอดภัยทั้งมาตราฐานการผลิตอาหารคุณภาพของไต้หวนันหรือที่ QF มาตราฐาน GMP ในการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของไต้หวนันและมาตราฐาน GMP จากประเทศมาเลเซียรวมถึงได้รับการรับรองมาตราฐาน ISO 9001ซึ่งเป็นมาตราฐานการจัดการทางด้านคุณภาพในระดับสากล นือสิ่งอื่นใดผลิตภัณฑ์เพชรลินจือของชงโฮยังได้รับการรับรองด้านคุณภาพและความปลอดภัยจากองค์กรในระดับสากลไม่ว่าจะเป็นการรับรองด้านประสิทธิภาพในเรื่องการปรับภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเข้าสู่สมดุลจากกระทรวงสาธารณสุขไต้หวันที่เป็นการรับรองประสิทธิภาพครอบคลุมทุกด้านซึ่งไม่มีผลิตภัณฑ์ใดได้รับมาก่อนและการรับรองด้านประสิทธิภาพในเรื่องการฟื้นฟูการทํางานของตับที่มีเพียงแสดงให้เห็นถึงความปลอดภัยต่อตับยังช่วยดูแลตับได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังขึ้นทะเบียนในรูปแบบยาแผนโบราณผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพยังถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยรวมทั้งได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ฮานานทั้งจากไต้หวันและประเทศไทยเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคชาวมุสลิม และยังรวมไปถึงการรับประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ไม่มีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายผู้บริโภคจึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและความปลอดภัยพ,พร้อมประโยชน์ที่คุ้มค่าบริษัทชงโฮเห็นถึงคุณค่าของการมีสุขภาพที่แข็งแรงเราจึงไม่หยุดยั้งในการวิจัยและพัฒนายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมีประสิทธิภาพและคุณภาพเพื่อส่งมอบสุขภาพที่ดีให้กับผู้บริโภคดังวิสัยทัศน์และพนนกิจของผู้บริหารกลุ่มบริษัทชวงโฮที่ได้ตั้งปณิธานไว้นึกถึงหลิมจือนึกถึงชวงโฮ